เอาหมูสับไหม หมูสับสักหน่อย
หน่อยนึงก็ได้หมูสับอ่ะ ก็ไม่ได้เอาไปเยอะ
เอามาหน่อย พี่กับน้องอยากทำไข่กระทะกินครับ พี่ชุดจะทำให้น้องกินครับ
รับรองฝีมือไข่แตกแน่นอน
<laughs> แม่ก็คิดว่างั้นแหละ <laughs> เอาสักหน่อยนะ เอานี่ละเอา ละเอียดละเอียดนี่ละ
อันไหนละเอียดอ่ะ
อันนี้นะ
นี่ อ๋อนี่เหรอโอเค
เอาสัก เยอะไหมลูก
เอาสักสองช้อนเนี่ย สองช้อนก็ได้ สองช้อนก็ได้ ช้อน เดี๋ยวไปทำเมนูอื่นเลยเอาพอละช้อนเดียวก็พอ ช้อนเดียวก็พอ
ถ่ายน้องถ่ายน้อง
จับโทรศัพท์ด้วย หมู อีกสักหน่อยก็จะเอาพุงน้อยๆเนี่ยเป็นหมูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ้วนๆ
เอาเดี๋ยวได้ทำผัดกะเพรา
ผัดกะเพราด้วยเหรอ
รู้ว่ามีคนชอบ
ใครอ่ะ
พี่ชู
เนี่ยคนนี้ชอบ ไม่รู้เชียงอยู่ไหนถามเขาเองอ่ะ อุ้ยใกล้ยัง กุนเชียงอยู่นี่ เนี่ย กุนเชียงอยู่นี่ นี่แหละลูกใช่ใช่เฉาก๊วยเอ้ยไม่ใช่อ่ะ ถือ เอาไหนดีอ่ะอันนี้ กุนเชียง หมูผสมไก่ มันมีแต่แบบนี้
อันนี้แหละอะไร นี่แหละเนี่ย
3 ชิ้นพอดีเพราะว่าถ้าเกิดเอาเยอะมันจะไม่อร่อยเลย
คร
มันจะเหัลือ
บ พี่ชูจะทำไข่กระทะให้กินเลย ชูจะทำไข่กระทะ
มาเถอะไปกันเถอะ ลืมหมูยอเหรอ
นี่ไงหมูยอลูกหมูหยอง
หมูหยองหมูยอ มัน
หมูยอด้วยใช่ไหม
หมูยอหมูหยองไม
หรือจะแบบนี้
่โอ้ยหมูยอไม่ใช่หมูหยองแล้ว
อ๋อหมูยอ หมูยอก็ไปดูตรงตู้นั้นไม่ใส่หมูหยองด้วยเหรอแม่เห็นเขาใส่หมูหยองด้วยไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่ ที่ชอบเท่าไหร่ ไม่ชอบกินหมูหยองเท่าไหร่
อ๋อโน่นหมูยออยู่ทางนี้ลูก นี่ไง กำลังเตรียมวัตถุดิบ
นี่ยังเปล่าเลย
แล้วอะไรมั่งวัตถุดิบที่ต้องใส่อะลูก อุ้ยเอามะเขือเทศไปให้น้องด้วยลูกน้องชอบกินมะเขือเทศสด เอาลูกโตๆหน่อยนะ อ่ะ พี่ชุด เดี๋ยวเมเกอร์ Master,
โอเค
did you like?
เนี่ย
Yeah. I know you like.
อยากเห็ดด้วยเหรอ
ครับ แม่รู้เลย
น้องถอนหน้ากากแล้วอ่ะ
ฮะ
เอาลูกนี้ลูกนึงก็ได้
เดี๋ยวแม่มันคนละอันกันลูก
เอาเลย
นี่ลูกอันพวกเนี้ยมันหวานน้องชอบกินลูกนี่มันจะหวานหวานอ่ะ
ว่านผักหวาน
อันนั้นจะออกเปรี้ยว
ผักหวาน
นี่จะเปรี้ยวอมหวานเลย
ผักหวาน
ครับ หมูยออยู่ไหนล่ะเนี่ย หมูยอหมูยอ พี่ชุดรอเอาลูก จะใส่ฮอทดอกด้วย
ฮอทดอกแล้วแต่ไม่ชอบเท่าไหร่
ใส่ได้ได้ทั้งหมดเลย
โอ้ก็ได้
อันนี้มีอยู่ ไม่ได้ใส่เยอะ ใส่ชีสด้วยไหม
ใส่ชีสแค่ก้อนเดียวในนั้นอ่ะ
ชีสหรือเนย
เนย
เนี่ยมันมีอยู่ลูกอยู่ในตู้เราเนี่ยแบบแค่ตัดใส่นิดเดียว
ไม่ใช่ชีส เนยอ่ะ ใส่นิดนึงให้มันทั่วเฉยๆอ่ะ ให้มันไม่ติดกระทะเฉย
อันนี้เผื่ออันนั้นมันนานๆแล้ว
ๆ
เรามันหมดเลย เรื่องนี้ก็กินได้ มันจะละลายต้องรีบไปแช่ตู้นะเนี่ย โอ้นานแล้วทำไมหนูไม่ปิด
เอาไม่รู้
ไว้เจอกันตอนทำครับ